เช้าวันพุธค่ะที่ 30 เดือน 8 2566 ตอนนี้ที่ชุมชนบุญร่มไทร วันนี้ ขึ้นขบวน 372 มาแล้วค่ะแต่ข้างนอกที่กำแพงกั้นอยู่มีโรงเรียน และตอนนี้ มีการปาฐกถาจากอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ฟังแล้วสุดซึ้งมาก อาจารย์บอกว่า คนเราเกิดมา ชีวิตแสนสั้น เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้น ชีวิตเราก็สั้นลง และสั่งสอนนักเรียน หน้าชั้นเสาธงฟังแล้วซาบซึ้งมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นโรงเรียนแห่งนี้ ขบวน 281 เพิ่งออกมา ชอบถ่ายแบบนี้ตอนรถไฟโค้งๆ มันดูสวย ที่ย่านหัวลำโพงปรับภูมิทัศน์ใหญ่เลยค่ะ อยู่หน้าโรงซ่อมรถจักรค่ะ ไม่แน่ใจว่าปู่ 4015 หรือเปล่า ลากตู้ยาวเลย เมื่อกี้ถ่ายตอนนะสับเข้าราง6ให้พี่ๆเพื่อนๆชมไม่ทัน เดี๋ยวจะต้องมีเวลาหาโอกาสถ่ายให้ได้ชมกันชัดๆค่ะ วันนี้นะเข้าชานชาลาที่ 6 ค่ะ 4143 ผู้โดยสารก็กำลังทยอยลง เราก็เช่นกัน รถจะเดินย้อนหลังกลับไปค่ะ เพื่อที่จะออกไปทำงานเลย นะเคลื่อนตัวมานิดหน่อย เพราะว่ามีการถอดสลักออกจากริ้ว ใช้เวลาเพียง 10 นาทีค่ะ จากชุมชนบุญร่มไทรเข้ามาที่สถานีกรุงเทพ ค่าโดยสาร 2 บาท เมื่อเช้าก็จะถ่ายได้นะนิดเดียวค่ะ เพราะว่ามีคนเดินผ่านตลอดเวลา ก็เลยได้มาถ่ายที่สถานีกรุงเทพ เช้าวันพุธที่หัวลำโพงค่ะ วันนี้น้าพ่วงออกไปกับริ้วเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าปู่ที่ลากออกไปจะเป็น 4015 หรือว่า 4016 วันนี้ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ เช้านี้ก็คงต้องเข้าไปทำงานแล้วค่ะ ไว้เจอกันตอนเที่ยงเข้ามาใหม่ เมื่อกี้ว่าจะออกไปแล้วค่ะ นั่งขบวน 372 เข้ามา แต่ตอนนี้จะมีขบวน 356 จะเข้ามาในชานชาลาที่ 6 เหมือนกัน เมื่อกี้ที่บอกว่าจะให้พี่ๆเพื่อนๆดูการสับรางของรถไฟ มาดูด้วยกันค่ะ ว่า 356 เขาจะสับรางเข้าชานชาลาที่ 6 ตรงไหน เพราะว่าที่มาก็ตั้งแต่ชานชาลาที่ 2 3 4 5 และจะมาสับเข้าที่ราง 6 ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือจะเข้าชานชาลาที่ 5 ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สับเข้ามาในราง 6 แล้วค่ะ สวยงามจริงๆ นี่เลย สุดยอดมาก เป็นภาพที่หายากมาก วันนี้เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน เข้าไปจอดในชานชาลาที่ 6 ค่ะ มาสับเข้าตรงนี้ค่ะ นะคะประแจรางอยู่ตรงนี้ มาดูขาออกค่ะ ว่าจะสับออกที่ชานชาลา 5 หรือว่าเลี้ยวออกชานชาลา 6 ไปเลย ออกชั้น 6 ไปเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะออกไป พอดีมีเวลาเหลือ แล้ว 356 ส่งผู้โดยสารเร็ว สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ